ต้องค่ะคืออย่างล่าสุดเนี่ยนะคะก็มี นายปลอดประสพสุรสวดีเนี่ยนะคะซึ่งเป็นแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือเขาก็มีการไปบอกว่าเดี๋ยวจะบอกความลับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะให้กับลุงตู่ก็แล้วกันจะได้ทำให้มันถูกที่ถูกทางเรื่องนี้ค่ะคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์เนี่ยนะก็มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ด้วยแล้วก็บอกว่าคือณตอนนี้เนี่ยทางด้านของการแก้ปัญหารัฐบาลท่านนายกเนี่ยเขาแก้ปัญหาทั่วประเทศคือทุกจังหวัดที่ประสบปัญหารวมไปถึงมีการวางโครงการในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเอาไว้ด้วยนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของโครงการต่างๆเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำนะคะมีการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแล้วก็รวมไปถึงมีการจัดทำแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเนี่ยถึง 20 ปีด้วยกันคือตั้งแต่ปี 61 ถึงปี 80 ฉะนั้นเนี่ยคุณแรมโบ้ก็เลยบอกว่าคือนายปลอดประสบไม่ต้องห่วงนายกในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพราะว่าท่านเนี่ยวางโครงการต่างๆเอาไว้แล้วก่อนที่นายปลอดประสบจะบอกความลับนายกในการแก้ไขปัญหาน้ำเนี่ยทำไมไม่เอาไอ้ความลับตรงเนี้ยไปบอกแล้วก็ไปทำในสมัยที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกคือตอนนั้นเองเนี่ยก็ได้รับมอบหมายในการดูแลเรื่องของการบริหารจัดการน้ำไม่ใช่หรอแต่ว่าทำไมถึงไม่บอกความลับล่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไปเกิดน้ำท่วมใหญ่ในปี 54 ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากคือไม่ต้องมาอ้างนะว่าเป็นเพราะว่าถูกขัดขวางจากพวกเกเรถึงทำไม่ได้แต่เป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่มีฝีมือไม่มีความตั้งใจจะช่วยประชาชนมากกว่า นี่ค่ะ
ก็คือตอนปี 54 เนี่ยนายปลอดประสบเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม นายปลอดประสบเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติหรือว่ากบอ.
ค่ะ
นะฮะ คุณแรมโบ้ถามว่าเอ้ยที่บอกว่ามีความลับเนี่ยจะบอกนายกเรื่องการบริหารจัดการน้ำทำไมนายปลอดประสบตอนที่มีอำนาจวาสนาเป็นรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยและปีนั้นเนี่ยฝนตกหนักน้ำท่วมเนี่ยทำไมนายปลอดประสบไม่เอาความลับนี้ไปบอกนางสาวยิ่งลักษณ์ล่ะ
อืม
น้ำจะได้ไม่ต้องท่วมพี่น้องประชาชนไงทำไมปล่อยให้น้ำท่วมเนี่ย 60-70 จังหวัดล่ะนะครับเอ๊ะทำไมเป็นแบบนั้นทำไมวันนี้บอกว่ามีความลับวันนั้นเอาความลับเนี่ยนะอมเอาไว้ยังไงถึงไม่บอกนะครับพี่น้องประชาชนเขาได้รับความเสียหายไปเยอะแยะไปหมด
ค่ะ อืม เออ
ทำไมวันนั้นคุณปลอดประสบไม่บอกนะครับอีกคนหนึ่งครับสสอุบลราชธานีเขต 4ของพรรคเพื่อไทยครับเป็นคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยด้วย เอกชัยทรงอำนาจเจริญครับ จริงๆน่าจะดีใจนะครับนายกรัฐมนตรีและคณะพร้อมกับรัฐมนตรีอีกหลายท่านลงไปในพื้นที่ของท่าน ไปเยี่ยมไปดูแลพื้นที่ของท่านโอกาสที่จังหวัดของท่านนั้นจะได้รับการพัฒนาเนี่ยก็มีมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับแต่ปรากฏว่านายคนนี้บอกว่าตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยลงพื้นที่จังหวัดอุบลวันนี้เนี่ยก็อยากให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยไปสัมผัสปัญหาประชาชนอย่างแท้จริงเหมือนที่เหล่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยเนี่ยลงไปสัมผัสมาแล้ว
โอ้
และทราบถึงปัญหาพร้อมหาทางแก้ไขให้เป็นรูปธรรมสิ่งที่ผู้แทนราษฎรได้ปรึกษาหารือในสภาผู้แทนเนี่ยขอให้ท่านนำมาให้เป็นรูปธรรมบ้างไม่ใช่ลงไปแค่แจกถุงยังชีพเพื่อสร้างภาพเพื่อไปหาเสียงเท่านั้นเพื่อวัดกระแสกันเองในพรรค นี่ฮะบอกว่านายกลงไปเนี่ยสร้างภาพ
อืม
แล้วบอกด้วยนะบอกว่าเนี่ยขอเสนอ8ปัญหาให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยไปเร่งแก้ไข 1 ปัญหาน้ำท่วมในระยะยาวเนี่ยจะมีแผนแก้ไขอย่างไร 2 ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากภาวะน้ำท่วมเนี่ยจะเยียวยาอย่างไร 3 ราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำรายได้ประชาชนลดลงจะแก้ไขยังไง 4 ราคาที่สินค้าเกษตรตกต่ำราคาปุ๋ยกลับมีราคาสูงขึ้นจะช่วยเหลือประชาชนอย่างไร 5 นโยบายหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐจำนวนมากโดยเฉพาะเรื่องราคาสินค้าเกษตรที่ขายฝันไว้เมื่อไรจะลงมือทำ 6 ประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรมีหนี้สินล้นพ้นตัวพลเอกประยุทธ์จะช่วยอย่างไร 7 นักศึกษาที่จบการศึกษาตกงานเป็นจำนวนมากพลเอกประยุทธ์จะหางานให้เขาไหม 8 ภาวะของประเทศเสื่อมถอยทุกด้านถนนท้องถิ่นเสื่อมชำรุดทรุดโทรมประชาชนหมดหวังกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะแก้ไขอย่างไร
อืม
นะครับนี่คือข้อ 8 และข้อ
ค่ะ
9 ครับชาวอุบลฝากผมมาครับชาวอุบลฝากผมมาครับคุณเอกชัยครับถามว่าคุณเอกชัยหายไปไหนทำไมไม่ลงพื้นที่ไปดูแลพี่น้องประชาชนตอนที่เขากำลังประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วม
คือข้อ9เนี่ยคุณเอกชัยต้องไปตอบพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะ
ใช่ครับไม่ต้องตอบไม่ต้องให้นายกตอบคุณเอกชัยนะคุณเอกชัยไปตอบพี่น้องในพื้นที่ว่าหายไปไหนมานะครับเท่านั้นเอง
ถูกต้อง นะแต่ว่า8ข้อที่คุณเอกชัยพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะมี1คนที่มาตอบคำถามคือคุณอ้นทิพานันท์สิริชนะเขาบอกว่าคือทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากถามจริงๆนะว่าจุดยืนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคืออะไรกันแน่นะคะคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงพื้นที่กันเนี่ยจะเป็นท่านนายกแต่จะเป็นรองนายกคณะรัฐมนตรีคือทุกๆคนเนี่ยเขาก็ไปทำไมถึงยังมาโฟกัสแค่เรื่องของความขัดแย้งเรื่องของการเมืองทำไมถึงไม่ดูว่าเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนบ้างเพราะว่าคุณอ้นเองเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่ไปก็ยังได้พบเจอพบปะกับพี่น้องประชาชนแล้ว8ข้อที่เสนอมาเนี่ยถ้าเกิดว่าหาข้อมูลจริงๆจะพบว่ารัฐบาลเนี่ยเขากำลังทำอยู่คือตอนนี้ลงพื้นที่รับฟังเสียงพี่น้องประชาชนอยู่อย่างที่บอกค่ะว่าจริงๆแล้วจุดยืนของพรรคเพื่อไทยคืออะไรคือถ้าเกิดว่าท่านนายกไม่ไปพบปะประชาชนก็ไปหาว่าเขาเนี่ยไม่สนใจประชาชนพอเขาไปลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหาต่างๆนะก็บอกว่าไปหาเสียงไปบอกเรื่องของผลประโยชน์ไปพูดถึงเรื่องของการเมืองคือสิ่งที่สสพรรคเพื่อไทยในจังหวัดอุบลที่บอกค่ะว่าต้องดีใจนะแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยคนที่จะต้องมีการสื่อสารต่างๆให้มันเป็นประโยชน์กับประชาชนบ้างพรรคเพื่อไทยเนี่ยควรที่จะคิดถึงพี่น้องประชาชนไม่ใช่คิดแต่เรื่องของการเมือง
นะฮะคือพอคนอื่นลงไปทำเนี่ยก็คิดว่าคนอื่นเนี่ยจะเหมือนกับตัวเองไงคิดแต่เรื่องการเมืองอีกคนหนึ่งครับที่ออกมาพูดถึงว่ากรณีที่นายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยออนทัวร์ตอนนี้ลงไปช่วยชาวบ้านต่างๆเนี่ยนั่นก็คือสงครามเลิศกิจเลิศไพโรจน์ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อชาติบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์นั้นเดินทางไปหลายจังหวัดอ้างไปตรวจราชการแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเดินทางไปหาเสียงมากกว่า
ค่ะ อืม โอ้
นะมีการระดมสสเดินตามหลังเพื่อวัดพลังในพรรคพลังประชารัฐด้วยเจตนาของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปเพื่อการเมืองมากกว่าไปช่วยประชาชน
อืม
นี่ฮะ
เขามองกันขนาดนั้นเลย
นี่คือ สงครามกิจเลิศไพโรจน์ก็ถามกลับว่าเวลานี้คุณสงครามได้ทำอะไรให้พี่น้องประชาชนให้บ้านให้เมืองบ้างหรือยัง
ค่ะ
นะครับ
นะต้องตอบคำถามตัวเองบ้างนะเวลาเขาถามไปถึงบรรณายกถามถึงรัฐมนตรีแบบนี้เนี่ยต้องดูภาพรวมด้วย
ก็ ครับเอา
ค่ะ